ตั้งแต่รู้จักทุเรียนมา ได้สัมผัสจริงจังเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย ไม่เคย ความยากง่ายของทุเรียนเนี่ยมันจะขยับความยากเข้าไปทุกปีทุกปีไม่เคยมีว่าปีนี้ง่ายปีนั้นยากมันจะต้องมีสิ่งต่างๆให้เรากลับมาเจอเป็นอุปสรรคตลอดเวลา นะมันก็อยู่ที่ว่าประสบการณ์เรามีแค่ไหนแก้ปัญหา เป็นเปราะๆไปมันก็ต้องอ้างอิงจาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาบ้างอย่างหนึ่ง แล้วอีกอย่างก็คือ ตำรา ที่เรามีอยู่ นะอันนี้มันมันเป็นข้อเท็จจริงเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราต้องรู้มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้คือคุณจะมีเทคนิคอะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดทั้งหลายคุณต้องยืนอยู่ความเป็นจริงบนพื้นฐานของความเป็นพืชอันเนี้ยผม เรียนรู้ธรรมชาติด้วยตัวเองแต่ว่าหลักวิชาการพื้นฐานผมก็อาศัยจาก ตำราต่างๆที่ยืนเป็นพื้นมาได้เป็นหลักเลยของศูนย์วิจัยพืชผิววิธีทำงานผมผมจะจดใส่สมุดไว้ในแต่ละปีอะไรเป็นยังไงแล้วเราจะเอามาประยุกต์เมื่อถึงเวลาที่มันเกิดวิกฤตต่างๆ
คือคือเวลาเจอปัญหาเราย้อนกลับมาดูได้
ใช่เราย้อนกลับไปดูได้มันถึงอาจจะอ่ามันจำอะไรได้ไม่ได้หมดสำหรับการทำทุเรียนในแต่ละปี แต่ว่าเราต้องยืนอยู่ในหลักที่ถูกต้อง โดยทฤษฎี ถูกไหม
ครับ
ในส่วนตัวของผมเองนะ ที่กลัวมองว่าเป็นเรื่องยากผมมองยากอยู่แค่สองประเด็น ประเด็นการออกดอกยาก ประเด็นนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องพื้นฐานเลยถ้าเราทุเรียนไม่ออกดอกเนี่ยคือเราไม่สามารถจะทำอะไรได้อีกเลยนับหนึ่งไม่ได้สองก็ไม่ได้เมื่อนับหนึ่งไม่ได้สองสามก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องอ่าการออกดอกเป็นเรื่องที่ยาก สำหรับ ทุเรียนเป็นพื้นฐาน มันก็อยู่ที่แต่ละสวนมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้ขนาดไหน เรื่องยากเรื่องที่สองที่ผมเคยมองดูคือเรื่อง การติดผลผลิต ในแต่ละปีมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการติดผลผลิตอยู่ตลอดเวลาบางทีรุ่นนี้ติดดีบางทีรุ่นนี้ติดไม่ดีซึ่งปัจจัยแวดล้อมมันมีเยอะในส่วนตัวผมผมนะเอากันว่าหลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ นะคือพอหมดจากผลผลิตแล้วเนี่ย เราต้องเตรียมตัวสำหรับเตรียมต้นให้พร้อมเพื่อ ผลผลิตในฤดูต่อไป ของผมผมก็ยึดหลักว่า หลังจากเราตัดผลเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง เพื่อปรับโครงสร้าง ของต้นให้มันอยู่ในสภาพที่เหมาะสมให้เช่นกิ่งไหนมันยาวไปกิ่งไหนมันแห้งเป็นโรคหรือมันสูงไปเราก็ตัดแต่งนะและเพื่อแล้วเราก็จะกระตุ้นให้ออกใบเราจะทำใบ ของผมนี่ใช้ทำใบประมาณสองชุดนะชุดแรกเนี่ยเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเราก็จะ ใส่ปุ๋ยบำรุง บำรุงทางทางดินไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่ผมใช้อยู่ก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตรเสมออันนี้ผมจะใช้ควบคู่กันเพื่อกระตุ้นการ การแตกใบเพื่อให้ได้ใบอ่อนชุดแรกเพื่อให้เตรียมต้นให้พร้อมสำหรับหนึ่งชุด นอกจากการใส่ทางบำรุงทางดินแล้วเราก็ยังต้องมีการฉีด ส่งเสริมทางใบบ้างส่วนใหญ่ก็ ที่ใช้ก็เป็นตระกูลสาหร่าย นะถ้าเป็นเคโมฟายล์ก็โอเชนิก นะแล้วก็บวกปุ๋ยตัว ตัวหน้าสูงหน่อยสามสิบ สิบ ประมาณนี้เพราะว่าช่วง ฤดูกาลที่เราแต่ง เตรียมต้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงหน้าฝน บางครั้งการใส่ปุ๋ยดินอย่างเดียวก็อาจจะไม่ตอบสนองเพราะว่าบางทีความชื้นแฉะที่มันมีมากเกินไปต้นพืชก็ไม่สามารถจะนำพวกนี้ไปกระตุ้นการแตกใบหรือบำรุงใบให้สมบูรณ์ได้ก็จะหันมาใช้ตระกูลอย่างนี้ แต่ว่าความสมบูรณ์ของใบเราก็อาจจะเติมให้ด้วยพวกธาตุอาหารอาอาหารรอง อาหารเสริมเช่นตัวโซลูตโซลูตที่เราก็ต้องฉีดแล้วก็ตัวพวกแม็กเพื่อเร่งใบให้เขียวเข้มอะไรประมาณนี้เราก็จะบำรุงไปตาม ความจำเป็นแต่เราจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อถึงขนาดว่า อยากฉีดก็ฉีดอย่างนั้นไม่ใช่เราจะดูตามความเหมาะสมว่าเหมาะหรือยังอะไรอย่างนี้ ระยะเวลาจาก ช่วงแรกที่เป็นใบอ่อนชุดแรกไปจนถึงแก่เนี่ยที่เราเตรียมต้นมาโดยปกติก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกินสองเดือน นะจากใบที่ว่าบำรุงจนกระทั่งมันแตกเป็น เป็นใบใหม่ประมาณสักสองเดือนหลังจากนั้นมันก็จะ เราก็พอใบแรกแก่เนี่ย สไตล์ผมอ่ะผมจะต้องเอาใบอีกชุดหนึ่ง ใบชุดหนึ่งนี่คือก็ทำเหมือนเดิมคือจะใส่พวกประเภทปุ๋ยหมัก และปุ๋ยเคมี แล้วก็ฉีดส่งเสริมแบบเนี้ยกระตุ้นกระตุ้นการแตกใบแล้วก็ใบใหญ่พอไหมถ้าไม่พออ่าแล้วก็เปลี่ยนจากปุ๋ยจากตัวตัวหน้าสูงอ่าเป็นสูตรเสมอบ้างยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือมาบางครั้งเราจะให้ใบมันใหญ่สมบูรณ์อาจจะเติมพวกน้ำตาลทางด่วนเพื่อให้ ใบนั้นได้สมบูรณ์แบบ ในส่วนของผมเนี่ยพอใบเริ่มเข้าใบเพสลาดประมาณสักขนาดเนี้ยพอใบเพสลาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็เริ่มใช้ ภาษาสวนทุเรียนเขาเรียกฉีดสารนะพ่นสารนะก็คือสารแพคโคบิวทาโซนนั่นแหละเราก็จะหันมามาใช้ฉีดกันเพื่อ อะไรเรียกว่าลักษณะเรียก เขาใช้ภาษาว่าอะไรบล็อกโครงสร้างเพื่อให้ ไป ให้พืชแตก ใบอ่อนได้ช้าเพื่อชะลอแล้วก็ให้ สะสมอาหารได้เยอะๆนะทุกคนจะต้องอาศัยประสบการณ์คือถ้าน้อยไป พอเดี๋ยวมันคุมใบไม่ได้ก็ใบก็จะแตกใบอ่อนก็เสียเวลาถ้ามากไปก็อาจจะ ออกดอกได้ง่ายแต่ปัญหาที่ตามมาคือทุเรียนก็จะเกิดสภาวะ ออยู่ไประยะหนึ่งช่วงยังไม่ผ่านพ้นแล้งผ่านอะไรจะเกิดอาการใบไหม้ รากไม่เดินต้นพืชโทรมอันนี้มันต้องต้องคำนวณด้วย ทักษะของแต่ละคนของแต่ละสวนต้องที่จะออกดอกได้ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ มีธาตุอาหาร มีพลังงานในต้นพอ ถึงและอากาศที่เหมาะสมถึงจะจึงจะให้ออกดอกได้ของผมเองผมใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ผมจะใส่ไปล่วงหน้าเลย นะ ก็ก็จะใส่ล่วงหน้าไปสักครั้งหนึ่งแล้วหลังจากพ่นสารอีกสักเจ็ดวันสิบวันผมก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งส่วนของการสะสมอาหารสำหรับของสวนผมนะอย่างปุ๋ยเกล็ดที่ผมใช้ผมก็จะใช้ตัวโฟโทนิก สิบ ห้าสิบสอง สิบของเคโมฟายล์แล้วก็บวกกับตัวพวกแมนนิเพล็ก เค แมนนิเพล็กแม็กหรือซิงก็แล้วแต่ สิ่งที่ผมผมเลือกพวกตระกูลแมนนี่แมนนี่เพล็กนี่ก็ด้วยเหตุที่ว่า กลางคืนเนี่ย ช่วงที่สะสมอาหารที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นช่วงหน้าฝน บางทีเราพ่นไปแล้วเนี่ยระยะเวลา ที่พืชจะดูดเนี่ยมันมีน้อย ถ้าเป็นอาหารทั่วไป มันจะ ไม่สามารถจะพืชจะดูดได้ถ้าฝนตกมาแล้วผลพาล้างไปหมดเราเลยเลือกตระกูลมันนิเพล็กซึ่งมันมีคุณสมบัติในการสามารถซึมผ่านผิวใบได้ทุกช่องทางอันเนี้ยผมคิดว่า ผมคุ้มค่าที่สุด ระยะส่วนระยะเวลาในการที่ใช้ก็ ห้าวันหรือเจ็ดวันตามความเหมาะสม คือพยายามทำให้เยอะที่สุดเพื่อให้ต้นต้นเขาสะสมพลังงานและให้ให้มันสมบูรณ์อยู่ได้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้ชิงฟาร์มได้เปรียบเก็บสภาพอากาศ ไอ้ถ้าสะสมนี่ให้ปกตินะ เคยลดยังไงก็ลดไปตามปกติ ปกติเขาก็ใช้กันสองวันครั้งไหมลดตามสภาพคือให้ให้ทุเรียนอยู่ได้ในความคง คงตัวของเท่าที่สังเกตก็แต่ละสวนก็ส่วนใหญ่ก็สองวันครั้งสองวันครั้งจะครึ่งชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แต่ชั่วโมงนั้นมันก็จะเป็นหน้าฝนนะ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ซะมากกว่าแต่เราก็จะให้แค่ว่าพอสมควรไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกใบอ่อนมันจะเสียเสียรอบของการเตรียมตัวเพื่อ เอาเอาผลผลิตมันจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า เราจะเดินเดินเช็คกันเป็นรายต้นเลยนะสมมติความสามารถในการ กักน้ำมันจะไม่เท่ากันต้นใหญ่มันจะทนได้เยอะ ต้นต้น ต้นสาวๆอายุน้อยๆห้าปีถึงเจ็ดปีเนี่ยเขาก็ อยู่ได้ไม่กี่วัน แต่แต่เท่าที่ผ่านมานะ เป็นแปลงดินแปลงนั้นจะเป็นดินลูกรังเนี่ยการกักน้ำเนี่ยถ้าเป็นทุเรียนห้าปีถึงห้าปีแล้วสาวเนี่ยขั้นต่ำก็มีเจ็ดวันเราก็จะเดินผ่านไปเลยว่าโอเคถ้าต้นนี้ มีดอกพอแล้วเราก็จะทำสัญลักษณ์ว่าต่างหากเช่นรอบแรกเราอาจจะเดินไปใช้เชือก สีนี้มัดที่รอบต้น นะแล้วเราก็เปิดก๊อกน้ำอันไหนที่เราผ่านมันไม่มีเราก็ปิดไว้ใช่ป่ะแล้วเราก็เดินจนครบแปลงพอครบแปลงปั๊บเราถึงอ่ะโอเคเราก็ลดน้ำลดน้ำก็คือ อ่าปกติเคยลด แปดเก้า ชั่วโมงบางทีอาจจะลดแค่ชั่วโมงเดียวเพราะว่ามันลดทีเดียวทั้งแปลงมีทยอย แล้วพอหลังจากนั้นปั๊บอีกสองวันคือวิธีการกำกักน้ำเนี่ยเราต้องเดินผ่านต้นที่สามารถให้เรารู้ว่าให้อยู่ได้อีกสองวันเราถึงจะมาเดินอีกรอบหนึ่งเพราะถ้าเราไม่จัดการอย่างนี้เราจะเดินไม่ไหวเพราะที่เป็นแปลงใหญ่ ใช่ไหมเราก็จะเดินผ่านไปอ่ะรอบนี้ผ่านไป อีกสักวันสองวันเราเดินกลับเรากลับมาใหม่กลับมาใหม่เราก็จะเดินไปอีกเดินแถวเดิมแหละแต่ว่ามันจะมีต้นที่เราเว้นไว้ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดน้ำเราก็จะไปเข้าไปดูว่าทุเรียนต้นนี้ออกดอกหรือยังอ่ะถ้าออกแล้วเราเราจะอยู่ได้อีกไหมถ้าอยู่ไม่ได้เราจะต้องรดน้ำเราก็จะเปิดเปิดก๊อกน้ำส่วนสัญลักษณ์ที่เราทำก็อาจจะเป็นเชือกอีกสีหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าอ่าทุเรียน ต้นเนี้ยมันรดน้ำหลังจากต้นนี้เพื่อเราจะดูพัฒนาการไปด้วย เราก็จะทำอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย อ่าต้นไหนที่เรารดน้ำไปแล้วเนี่ยไม่ว่าถ้าเกินสามครั้งไม่ออกดอกเนี่ยเราจะกลับมาปิดใหม่ เพื่อให้เกิดสภาวะเครียดใหม่คือเราก็จะอดน้ำกักน้ำนั่นแหละภาษานั้นว่าอีกรอบหนึ่ง เท่าที่ผ่านมาอย่างแปลงใหญ่ที่สามสิบกว่าปีเนี่ยบางต้น อดน้ำถึงหนึ่งเดือนนะ ต้องเอาอย่างนั้น เพราะว่าเขาไม่ออกพอไม่ออกปั๊บเนี่ยไม่พร้อมเนี่ยปัญหาที่ที่ตามมาคือ ถ้าต้นข้างๆเขาออกต้นข้างๆออกแล้วตัวเองไม่ออกเนี่ยเวลาเราลดน้ำเนี่ยมันจะเหวี่ยงเหวี่ยงมาถึงระบบปลายรากของต้นนี้ก็จะอาจจะแอบไปกินต้นนี้วิธีจัดการคือเราต้องไปผ่อนต้นไอ้ที่ออกเนี่ยพยายามคุมน้ำอยู่ในทรงอย่าให้ออกไกลมาเกิน จากไอ้ต้นที่เคยอดน้ำต้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะบางทียี่สิบกว่าวันเนี่ยเขาก็จะออกดอกมาแล้ว ทีนี้พอไม่ออกแล้วเราเกิดการลดน้ำเยอะๆเนี่ยปัญหาตามมาแน่คือความชื้นมันจะซึมเข้ามาหากัน เราก็ต้องดึงตื้อออกไปเพื่อให้เขาเกิดสภาวะเครียดให้ได้ เคยอดสูงสุดเนี่ยสามสิบกว่าวัน สำหรับต้นอายุอ่าสามสิบห้าปีสามสิบหกปีนะแต่ถ้าต้นสาวๆอย่างเงี้ย พี่ว่าเจ็ดวันไม่เกินสิบวันก็ก็จบแล้วยิ่งรุ่นใหม่ๆนี่ปลูกกันลักษณะเป็นยกโคกนี่ฟาร์มแห้งแล้งมันมันมาเร็วได้มากกว่าทุเรียนที่อยู่อยู่กับพื้นมากกว่า เนาะ
ยิ่งโศกเร็วขึ้น
ยิ่งโศกเลยบางคน เขาก็แค่พออดน้ำแล้วเขาก็ลดน้ำเลย แต่ที่นี่จะจะไม่ลดน้ำถ้าวิธีกักน้ำของผมคือในต้นเนี่ยถ้ามองไปแล้วดอกไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่ไม่ปล่อยน้ำผมจะผมจะต้องขึงไว้แล้วก็ใช้คำว่าขึงคือจะให้จะกักไว้อย่างนั้นจนฝ่าอย่างน้อยคุณต้องต้องออกมาคือถ้าเราลดแบบไม่ไม่เห็นเลยเนี่ยโอกาสที่จะฟาวฟาวถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจ เช่นไม่ไม่หนาวหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะจะเสียเวลาคือต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่แล้วทีนี้ ทุเรียนพอเกิดการกักน้ำซ้ำซากเนี่ยจะค่อนข้างยากมันเหมือนกับเขาดื้อเขาดื้อแล้วเขาจะไม่ไม่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามปกติมันคือชินและรวนไปหมดแล้วมันจะเป็นความยากอย่างหนึ่งเหมือนกัน เที่ยวที่ที่ผมทำมานะถ้าช่วงระยะเวลามองเห็นว่าเป็นฟอร์มตาดอกมาเนี่ยผมจะ ผมจะช่วยนะผมจะช่วยเขาไม่ต้องพูดถึงเรื่องยาแมลงยาลานะเพราะอันนั้นเราต้องฉีดตามปกติอยู่แล้วใช้คือที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวสาหร่ายผมจะใช้ตัวสาหร่ายสาหร่ายนี่ก็จะเป็นตัวโอเชนิกนะอัตราใช้ก็ตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อยต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็บวกกับตัวชาร์เตอร์แคลเซียมโบรอน ประมาณหนึ่งลิตรตัว สิบสองศูนย์สี่สามก็ประมาณสักสามขีดถึงครึ่งกิโล แล้วก็บวกด้วย ตัวน้ำตาลทางด่วนซิงค์ แล้วก็อีกอย่างก็คือที่ที่ใช้อยู่ประจำคือตัว ซี เอ็ม พี ไป แต่วิธีวิธีการที่เราใช้เนี่ยมันเหมือนกับเขาไปกระตุ้นความขยันแล้วเราก็ทำได้ผลเนี่ยเราก็ก็จะใช้บางคนหันไปมองว่าโอ้ ทำไมมันใช้เยอะเหลือเกินล่ะมันมันเยอะจังเลยอ่ะอาหารเสริมทั้งสาหร่ายอ่ะพวกนี้คือเราเราเน้นในคุณสมบัติคือสาหร่ายก็กระตุ้นการแตกตาอ่าตัวสิบสองศูนย์ก็กระตุ้นการอ่าการการพักพักตัวของดอกอ่าส่วนน้ำตาลทางด่วนก็เหมือนกับว่าเราเติมอาหารให้ถ้าเกิดจังหวะเขาไม่พอสมมติซิงก์ก็ช่วยให้เขาปรับสภาพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฉีดครั้งเดียวแล้วได้ผลเนี่ย ดีฝ่าเราจะปล่อยไปเรื่อยๆแล้วเรานั่งมานั่งรอ ซ้ำซ้ำซากซากซึ่งลักษณะนี้จะเกิดบ่อย คือช่วงชิงความได้เปรียบ เจ็ดวันสิบวันนี่ราคาผิดกันเยอะคุ้ม ระยะเป็นดอก มันอยู่ที่ว่าเรา เราจะเดินแผนไหน ถ้าเราเดินมาในแผนที่ว่าเราจะประคองดอกที่มีอยู่บนต้นให้ไปลักษณะนี้ให้อยู่คู่ไปกับต้นโดยที่สภาพใบเป็นอย่างนี้แล้วก็ลดตามปกติคืออยู่ในวงในลดสองวันครั้งเพื่อให้ให้ดอกเขาอยู่ได้ไม่ให้อ่า ดอกมันแห้งเหี่ยวหรืออะไรประมาณเนี้ยเราก็จะดูสภาพอากาศเป็นหลักแต่ว่าถ้าเรามาในเกมเราเดินในเกมที่ว่าเราจะเอาใบอ่อน พร้อมกับดอกมันจะต้องไปอีกแบบหนึ่ง คือเราต้องกระตุ้นเต็มที่ในการให้ทุเรียนที่เราออกดอกเนี่ยให้มีใบอ่อนออกมาให้ได้อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนส่วนของตัวผม ผมถือว่าผมลุยเต็มที่เพราะว่าถ้าได้ใบมาแล้วผมคุ้มผมเหนื่อย ผมไม่ต้องไปเหนื่อยบั้นปลายตอนช่วงที่ลูก เป็นหางแย้หรือเป็นเป็นเล็กๆผมก็จะ คือสรุปว่าทำยังไงก็ได้ ให้ใบมันเดิน วิธีที่นอกที่จากเราใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยฮิวมิกหรืออะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปแล้วแล้ว การพ่นตระกูลสาหร่ายอาหารเสริมปุ๋ยเกล็ดอะไรทางสามสิบ สิบ สิบเพื่อให้กระตุ้นการแตกใบสิ่งที่เราจะต้องลืมไม่ได้เลยคือเรื่องของน้ำ น้ำเนี่ยต้องลดเยอะๆและลดให้วงกว้างๆเพื่อให้ปริมาณรากฝอยก็ตามไปกินลดให้เลยปลายรากเนี่ยทำอย่างเงี้ย ถ้าอย่างปกติคือเดินเกมไม่เอาไม่เอาใบอ่อนก็ลดสองวันครั้งแต่พอเดินเกมมาเปลี่ยนเป็นเอาใบอ่อนเนี่ยครึ่งเดือนแรกผมลดไม่เคยหยุดเลย ผมลดเต็มที่เพื่อให้มันเกิดความชื้นเต็มที่แล้วหลังจากนั้น เขาก็ จะขยับมา ไม่มากก็น้อยดีกว่าไม่ได้เลยผมผมจะทำลักษณะอย่างนี้มาตลอดนะมันอยู่ที่ว่าเราเดินเกมไหน เกมปกติหรือเกมพิเศษวัดดวงเอาเอง
ครับ
แต่ว่าทุกปีก็ไม่ได้ดึงเสมอไปไม่ใช่เดินเกมดึงใบเสมอไปบางบางปีใบมันตันแล้วจังหวะลงสารไปได้ไม่กี่วันอากาศมันเป็นใจมันออกมาเนี่ยอัดยังไงมันก็คงไม่คุ้ม ก็เปลี่ยนมาเป็นเกมเดินน้ำแค่เลี้ยงประคองแล้วก็ บำรุงดอกให้สมบูรณ์ ก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์ก็ที่ใช้เป็นหลักก็ปุ๋ยทางดินก็ช่วยบำรุงไปแล้วก็ทางใบก็ฉีดเสริมไปก็สิบ ห้า สิบสอง สิบตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวชาร์ปเตอร์เป็นแคลเซียมโบรอนหรือถ้า ถนัดจะฉีดเป็นกลางคืนก็แมนนี่แพค ตัวโบรอน แคลซิงก็ก็แล้วแต่เทคนิค แต่ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยจะพ้นบริษัทนี้ละของเนี่ยบางทีเราซื้อมาเนี่ย เราก็ไม่ค่อยอยากเก็บ ให้มันเหลือ
อืม อืม
ไอ้ส่วนที่เราจะมองเป็นประเด็นความสำคัญมากกว่าระหว่างบำรุงดอกกับส่งเสริมการออกดอกเนี่ยเราจะมองเรื่องของการส่งส่งเสริมการออกดอกเป็นหลักเพราะฉะนั้นเมื่อส่งเสริมการออกดอกเนี่ยบางครั้งเราก็ซื้อยาซื้อปุ๋ยมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะซื้อมาครั้งเดียวได้หรอกบางทีเราก็ซื้อมามันก็เผื่อไปบ้างเออเราก็กะว่าเดือนนี้เราจะฉีดสักสามหนห้าหนอ่าปรากฏว่าบางทีซื้อมาเตรียมไว้แล้วปรากฏว่าดอกเขาออกก่อนไอ้สิบห้าสิบสองสิบเอาไปไหนอ่ะ มันก็ต้องอ่ามันก็ถือว่าบำรุงสะสมไปทีนี้ว่าอ่า
ไปในตัว
ถ้าว่าพูดถึงว่าถ้าเรามีแล้วเราอยากจะสะสมไปซื้อมาบำรุงเนี่ยก็สิบ สามสิบ ยี่สิบก็ถือว่าโอเคเพราะมันยังได้ตัวท้ายไปเป็นพลังงานเสริมความสมบูรณ์ของดอกได้อีกระดับหนึ่ง แต่ทั้งที่ผมบอกกับทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะอย่าเอาของเก่าให้มันเหลือใช้ให้หมดหมดให้ซึ่งมันไม่อย่าให้มันแตกต่างกันมากผมถือว่าคุ้มค่าที่สุด
ครับ
ถ้าเป็นทุเรียน ต้นใหญ่ๆอ่ะ ตามหลักของทฤษฎีเขาก็บอกอยู่นะ
อืม
ทุเรียนที่เกินอายุสิบห้าปีขึ้นไปแล้วเนี่ยความอ่อนไหว ต่อสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเขาจะเอ่อ ก็สามารถอยู่ได้ ก็เหมือนแปลงใหญ่ผมผมก็ไม่เคยทำอะไรเลยก็คุม เทคนิคที่ใช้คือเราสร้างความสมบูรณ์ให้แก่ ทุเรียน ตั้งแต่เริ่มเป็นดอกจนกระทั่งก่อนบานเราเตรียมตัวให้พร้อมเราใช้ พวกแคลเซียมโบรอนโบรอนเดี่ยว ตระกูลต่างๆพวกนี้หรือปุ๋ยเกล็ดเพิ่มไปส่งเสริมเขาเนี่ยเราเตรียมตัวให้พร้อม แปลงใหญ่ต้นมันใหญ่มันปัดไม่ถึงหรอกสามสิบห้า สามสิบหกปีรู้อยู่ว่าการปัดดอกเป็นการส่งเสริมการผสมพันธุ์ที่ดีระดับหนึ่งแต่จะปัดยังไงต้นมันสูงเท่าต้นยางอ่ะเราก็ต้องปล่อยธรรมชาติไปแต่ว่าถ้าเป็นแปลงเล็กๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยทุเรียนห้าปีเจ็ดปีเนี่ยพอปัดได้เราก็จะให้ลูกน้องมา ปัดเขาเรียกปัดดอกเรียกช่วยผสมเกสรก็จะทำอยู่ ก็ทำเท่าที่ทำได้ตามสภาพความจำเป็นแต่สบายใจมั้งทำแล้วสบายใจก็ทำ
เนาะ
เออดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยว่าวันหนึ่งมา ผัวเมียมานั่งเถียงกันฉันบอกให้แกปัดดอกคืนนั้นแกไม่ปัดเห็นไหมทุเรียนมันร่วงอย่างเงี้ยคนเป็นผัวตายเลยคนเป็นเมียเอาตายไม่ฟังใช่ไหมเอาที่สบายใจแต่ถ้าทำได้มันก็ดี
อันนี้จากประสบการณ์จริงเลยใช่ไหม <laughs>
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง อันนี้แหละแล้วเป็นทุกสวนเชื่อ
ครับครับ
ฉันบอกแกแล้วแกไม่เชื่อ
แต่จริงฮะ
จริง
หลายๆส่วนก็เป็นอย่างนี้
เป็นเหมือนกัน ปัจจัยเหนือการควบคุมคือเมียแหละ ส่วนใหญ่ผมก็ยังจะเลี้ยงน้ำเดิมๆอยู่นะก็อย่างน้อยพออย่างที่เล่าให้ฟัง ตามครั้งแรกเราลดลงไปหนึ่งในสามก็อยู่ประมาณสัก สอง สองสามครั้งเนาะมันก็ตกสองวันครั้งหนึ่งมันก็ตกไปสามวันก็เก้าวันมันก็แทบจะบานหมดใช่ไหมบานหมดผมก็ยังจะจะทรงไปสักหนหรือสองหนหลังจากนั้นก็ขยับเพิ่ม แต่จะเพิ่มทีละหนึ่งผมจะไม่เพิ่มเยอะจะเพิ่มทีละห้านาที เพิ่มห้านาทีแต่ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยผมจะจะนับวันเอาแล้วจะมองจากสภาพหางแย้จะนับดูว่า หลังจากที่เริ่มบานมันเนี่ยถ้าได้อยู่ในช่วงยี่สิบเอ็ดวันคือสามสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยทุเรียน จะผ่านพ้น วิกฤตของการหลุดร่วงคือจะติดแน่นอนละถ้ายี่สิบเอ็ดวันไปแล้วเนี่ย ทีนี้จะเบี้ยวหรือกลมมันนั่นก็ไปว่ากันเรื่องของโชคชะตาที่ผ่านมาแต่หลักการผมยืนอยู่ตามนี้ ยี่สิบเอ็ดวันถึงจะขึ้นน้ำปกติ เพราะทุเรียนมันรักใบมากกว่ารักรักยอดมากกว่ารักลูกอยู่แล้วมีเท่าไรก็สลัดทิ้งหมด ปัญหานี้สำหรับส่วนตัว ตัวผมเองก็ก็มีปัญหาเรื่องใบอ่อนแต่ว่าผมก็มีแนวทางในการจัดการของผมนะเวลา นั่นเราก็จะพยายามจะฉีดพวก ปุ๋ยทางตัวท้ายสูงๆนะบางทีถ้าในส่วนของเคโมฟายล์มันก็จะออกมาในแนวตัว แมนิเคแมนิเคบวกเอาพวก บางทีก็ใช้ สิบห้า สิบสอง สิบ กับ สิบสอง ศูนย์ สี่ สาม มั่งมาบวกกับตัวนี้จะใช้ฉีดกดไป ผมจะทำอย่างนี้ ทุเรียนถ้าเราโดยที่ว่าผมเป็นคนไว้ดอกเยอะอยู่แล้วเพราะนั้นการติดผลเราก็ต้องยังไงก็ต้องแต่งต่อให้ให้ติดน้อยติดมากก็ต้องแต่งอย่างน้อยก็แต่งลูกเบี้ยวลูกอะไรแหละถ้าติดน้อยก็ต้องเอาลูกที่ไม่ไม่ ไม่สามารถคุ้มทุนไปสามารถขายไปเบอร์ที่แพ็คนอกได้ราคามันก็จะผิดกันครึ่งอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามเลือกให้ดีที่สุดคือเลือกลูกที่มันเป็นลูกสวยๆสามารถส่งออกได้เอาเป็นอย่างนี้ไว้ นะเราก็จะแต่งวิธีแต่งของผมคือผมจะแต่งประมาณ เดี๋ยวนี้แรงงานมันหายากผมจะแต่งแค่สองครั้งสองครั้งคือพอทุเรียนเริ่มจะอายุได้เดือนหนึ่งเนี่ยลูกเท่าหัวแม่มือหรือลูกเท่าประมาณเท่าเท่าข้าวไข่เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะเต็มที่เราก็จะเริ่มสอย สอยแบ่งแบ่งออกให้ให้ให้เลือกลูกที่สวยไว้นอกจากจะเลือกลูกสวยแล้วยังต้องเลือกให้อยู่ตามตำแหน่งที่เราต้องการคือหนึ่งคำว่าต้องการคือสามารถ ดูแลจัดการได้ง่ายเช่นอยู่กิ่งใหญ่ไม่อยู่ปลายเกินไปไม่สามสามารถไม่อะไรหลบลมที่ปะทะมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำอย่างนั้น
สรุปก็คือว่า เอ่อ ในส่วนของการแต่งลูกเนี่ย ก็คือแต่งครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณสักเอ่อ
อ่า เดือนหนึ่งเข้าไข่อ่ะ
เท่าไข่นะครับ
แต่ง่ายหน่อยประมาณเดือนหนึ่งอ่ะยี่สิบห้าวันถึงเดือนเนี่ย
หนึ่งเดือนอืม ครับ
แต่เราก็กะเอาประมาณคร่าวๆเพราะเราคงไม่ไปเขียนที่ต้นหรอกว่าต้นนี้บานวันที่เท่าไหร่ดอกนี่มันคงจำไม่ได้อะ
เออ ๆ เออ ครับ
ดูตามสายตามันคือมันเป็นหนามที่พอเอาได้เราก็เอา
อืมๆ
เดือนแรกก็ควรจะจบ หลังจากนั้นก็ผ่านไปสักเดือนหนึ่งเดือนที่สองก็
แต่งขาดเลย
เขาเรียกแต่งขาดนะภาษาทุเรียนนั่นคือวางในตำแหน่งที่เราต้องการให้จบแค่นั้น
อืม ครับ
คือเขาที่เคยทดลองดูอ่ะ กับต้นที่ลักษณะใกล้เคียงกันนะแล้วอยู่ใกล้ๆกันแล้วทำทำให้ต่างกันนิดหน่อยเนี่ยปรากฏว่าต้นที่แต่ง เราไม่ต้องไว้ลูกเยอะจนเกินไปเหมือนที่ว่าจะไว้แปดสิบเราไว้แค่ร้อยหนึ่งหรือไว้เก้าสิบไก่ต้นหนึ่งไว้ร้อยยี่ไปเลยแล้วมาแต่งเนี่ยปรากฏว่าไอ้ต้นที่ไว้น้อยกว่ามันจะลูก ได้ขนาดมากกว่าแล้วก็โตดีกว่าน้ำหนักเฉลี่ยต่อต้นต่อต้นจะดีกว่า เท่าที่เคยทำนะ ขยายขนาดผลลักษณะถ้าเป็นช่วงนั้นแล้วปกติแล้วลักษณะทุเรียนหกสิบวันแล้วเนี่ย เรื่องใบอ่อนคงจะไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับตัว ตัวคุณภาพของเนื้อสักอะไรแล้วเพราะว่า ลูกเขาขนาด มันจะเป็นสองกิโลกว่าสองโลครึ่งอะไรประมาณนั้นไปแล้วเนี่ยมันมีเมล็ดมีพูมีเนื้อแล้วคงจะไปใบอ่อนคงจะทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนสูตรมาใช้พวกตระกูลเป็นยี่สิบห้า สามสิบ
ครับ
นะยี่สิบห้า สามสิบเพื่อเร่งการ ขยายขนาดทุเรียนขนาดขนาดพูให้ออกพูดีให้เนื้อเต็มเราก็จะใช้ประมาณนี้นะถ้าไม่มีใบอ่อน ส่วนที่จะขีดควบคู่ก็สิ่งที่เราไม่เคยทิ้งเลยก็คือตัว ชาร์เตอร์แคลเซียมโบรอนร่วมกับตัว ซี เอ็ม พี ซึ่งเราก็จะฉีดเป็นการส่งเสริมของเราอยู่ตลอดเวลาเจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งมาเป็นระยะระยะประมาณนี้ ถ้าเราจะเร่งสีเราก็จะใช้พวกตระกูลแมนนิเพก เค บวกกับ สิบสอง ศูนย์ สี่สิบสาม แล้วก็ใช้ตัวโซลูตประมาณอัตราสักครึ่งกิโลต่อน้ำพันลิตรเนี่ยเราก็จะฉีดไปเรื่อยๆแต่พออายุ เก้าสิบ วันเนี่ยเพื่อจะปรับให้ทุเรียนมันเข้าสีได้เร็วแล้วคุณภาพของเนื้อมันจะได้มี สีสันที่สวยแล้วก็รสชาติดีมีหวานประมาณนั้นอย่างผมเนี่ย จากชีวิต ยี่สิบ กว่าปีที่อยู่กับทุเรียนเนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะประสบความสำเร็จ บ้างอาจจะผิดพลาดบ้างแต่บทสรุปของตัวผมเองคือ ผมยืนอยู่ได้ด้วยความคุ้มค่าและผมมีกำไร